สวัสดีค่ะ
อุ๊ยวันนี้สวยเนาะ สวยสวยสวยวันนี้แต่งตัวสวยมากเลย ไหนคะรองเท้าพี่บัวศรีให้ไปเมื่อคืนใส่มาไหม
ใส่มาค่ะ
อุ้ยสวยด้วย สีเล็บก็สวยสีชมพูเลยนะคะ
ค่ะ
ไหนไหนไหนอุ้ยมือก็สีชมพู ไหนคะ ใส่ยืนสิคะวันนี้ใส่ชุดแบบไหน ชุดแบบไหนคะวันนี้ อืมสวยค่ะเลิศเนาะ ไหนคะดูหน่อยซิ เอ๊ะ น้องน้ำชา น้องน้ำชาจะกลายร่างเป็นงูหรือเปล่าคะ น้ำชาหรือคำแก้วคะเนี่ย
ใช่
ต้องไปเทวาลัยหรือเปล่าคะ
อะไรคะ
ทานข้าวหรือยังวันนี้
ยังเลยค่ะ จะมากินส้มตำนี่แหละค่ะ
วันนี้จะกินอะไรดีคะวันนี้
ตำหอยดองค่ะ
ตำหอยดอง วันนี้วันนี้หวยออกมีอะไรจะบอกแฟนคลับกันไหมวันนี้
คะ
วันนี้จะบอกอะไรแฟนคลับน้ำชาไหมวันนี้หวยออกด้วยนะ มีอะไรจะใบ้หวยไหมตัวไหนดี
โอ้โหน้ำชาไม่รู้อะค่ะ
ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆให้แฟนคลับหน่อยเร็ว อ่าพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยสิ
พูดว่าไง
เดี๋ยวพูดอะไรกับแฟนคลับบ้าง เจอน้ำชาได้ที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ ใครใครเป็นแฟนคลับน้ำชานะคะ ก็ขอให้มาเจอที่ร้านส้มตำพี่บัวศรีนะคะ น้ำชามาทุกเช้าค่ะ
ค่ะ มีมีเสื้อผ้าสวยๆสวยๆก็เอามาให้ได้เนาะ
ค่ะ
ชอบชอบสีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ชอบสีชมพู
ชอบสีชมพู อย่างว่าเนาะคนสวยชอบสีชมพูชอบสีหวานๆดูสีสวยค่ะ สวยสวยทุกอนูรูขุมขนนะคะ สีเล็บมือ สีเล็บเท้านะคะ สีชมพู มีอะไรนี่เขาเรียกอะไรนะคะ ลูกกระพวนลูกกระดิ่งที่ข้อเท้าด้วยนะคะนี่ค่ะสวยค่ะเลิศ
ค่ะ
เลิศมากเลยค่ะลูก ยิ้มเลยค่ะ ยิ้มยิ้มอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะค่อยกินข้าวเนาะแป๊บหนึ่ง